สวยไม่ส่างเลยจริงๆสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์เจ้าของตำแหน่งนางสาวไทย 2544 แม้ปัจจุบันจะเข้าวัย 41 ปีแล้วก็ตาม ล่าสุดเป็นวันล้ายวันเกิดครบ 6 ขวบน้องระพีลูกชายคนเล็กงานนี้แม่นุ้ยและสามีปอนชยพลพร้อมด้วยครอบครัวเดินทางไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแห่ชีวิตมีการถวายเทียนพรรษาสังฆทาน ถวายเพลพระภิกษุสงฆ์50 รูป นอกจากแฟนๆ จะเข้ามาอวยพรและร่วมอนุโมทนาสาธุกันแล้ว ยังเอ่ยชมออร่าความสวยของนางงามลูกสองคนนี้ไม่เปลี่ยนไปเลย สวยไม่ส่างเลยจริงๆสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์เจ้าของตำแหน่งนางสาวไทย 2544 แม้ปัจจุบันจะเข้าวัย 41 ปีแล้วก็ตาม ล่าสุดเป็นวันล้ายวันเกิดครบ 6 ขวบน้องระพีลูกชายคนเล็กงานนี้แม่นุ้ยและสามีปอนชยพล พร้อมด้วยครอบครัวเดินทางไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแห่ชีวิตมีการถวายเทียนพรรษาสังฆทาน ถวายเพลพระภิกษุสงฆ์50 รูป นอกจากแฟนๆ จะเข้ามาอวยพรและร่วมอนุโมทนาสาธุกันแล้ว ยังเอ่ยชมออร่าความสวยของนางงามลูกสองคนนี้ไม่เปลี่ยนไปเลย